อย่าลืมกดไลค์กดดาวไฟนะคะ เราก็จะไปชูนะคะ
ไปครูซกันนะคะ นั่งรถเบนซ์มาซะด้วย
Over to the assembly station for your safety drill.
เอาไปเลย นี่ เคล่าเห็นเรือยัง นี่ค่ะ ว้าว เรือลำใหญ่มากเลย นี่เรือชูชีพยังใหญ่ขนาดนี้
No, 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 no.
Wait, wait, thirteen, six, two, two, six, two.
Yeah. Yeah, yeah, yeah.
ถอดรองเท้าเลยเหรอ
ได้ค่ะพี่
Oh, see the butterfly, butterfly.
ข้างล่างสิ
See butterfly.
อืม
Good.
นี่ได้พอดี
เอาว่าไปเปลี่ยนชุดกัน ไป let's go and change.
มีคนเชียร์คิตตี้
ไปไหนคะ
ไปมีมีตาเลย
เรามาเป็นคนแรก ลงสระคนแรกเลย ฮัลโหล อันนี้เป็นจากุซซี่อะ อ่ะอุ่น
Yeah, yeah. Okay, like the higher one.
ลงไปเลยลูก ลงไปเลย โอ้ดูสิคนเต็มแล้ว เมื่อกี้เราโชคดีที่มาเล่นน้ำก่อน ตรงนี้เป็นบาร์ หมียักษ์ ตัวใหญ่ไหม ใหญ่มากเลย ที่ปีนหน้าผาตรงไหนคะ
นี่ค่ะ
อันนี้เหรอคะ
มันมีมันมีไดโนเสาร์ไว้ห้องด้วยดู
อ๋อจริงด้วยอ่ะมันเป็นสำหรับเด็กๆใช่ไหม
ไม่ได้
นี่ยังอยู่สิงคโปร์อยู่เลย ยังไม่ได้ออกเลย
ไม่ใช่ไทยแลนด์
ไม่ใช่ลูก สิงคโปร์อยู่เลยค่ะ
น้อยเดี๋ยวกูอะไรเป็นไอเนี่ยบับเบิ้ลค่ะ
อ่าจริงด้วยค่ะลูก
ด้วยเป็นไทยคนแบบนั้นไว
จองไปครั้งต่อไป <laughs> จองไปครั้งต่อไปใช่ไหมฮะ Do you want to book
ด้วยเด็ก
for the next next cruise?
Buy next cruise.
We can see other can see here. See other can see here. Wait.
<laughs> ดีจัง
You can see the shore downstairs.
They can see the water, lah, can see the ocean.
ก็ your face ยังเคละ
We go bring back to the room.
อร่อยไหมคะ
Okay, then it's all the restaurant already, mommy.
Now open. And ladies and gentlemen,
Hi, hello, good evening. Good evening, how are you? Ah, nice. How many person of you? Three. Three.
Caesar salad.
อร่อยมากไหมคะ อร่อยมากจนต้องยกสด
Wow.
อ่านทานเลยค่ะลูก
Yes, please. Thank you.
I cannot already that.
เป็นไงคะ อืมอร่อยไหมคะลูก
I cannot already that I kick the thing, then it, it's a snail.
ขนมปัง ทาเนย
Yeah, here.
Are you ready for dessert?
Oh yes.
Okay.
นี่คืออีสาน
อุ้ยกับกับพี่เฟย์จะไปไหนเนี่ย
เราจะไปฟังบ้างค่ะค่ะ
Bumper car เหรอคะ
It's the
It's the
ไปไป
Bumper car
นี่คือบัมบ้าคาสค่ะ
อ่ากี่ขวบถึงจะเล่นได้คะ
ห้าขวบค่ะ
อ่าแล้วเคลาเล่นได้ยังเนี่ย
อย่างพวกเคลาอะไรอ่ะ
ยัง สี่ขวบ
สี่ขวบเคลาก็เลยยังเล่นไม่ได้
อ๋อ พี่เฟย์มายัง มาแล้ว
มาแล้วเลยพี่เบย์ไปชน daddy เลย
เออ พี่เฟย์เอาสีชมพู
พี่เบย์ พี่เบย์ค่ะไปชน daddy เลยค่ะ daddy
เคล่า
daddy
ระวังตกนะลูก Daddy อยู่ไหน
daddy ฮัลโหล
Daddy อยู่ไหน Daddy อยู่สีเขียว เออแล้วอยู่สีเขียว
Foot down on the pedal and turn the wheel. Put your foot down flat on the pedal and turn the wheel.
พี่เบย์ไปฟังเลย
<laughs> พี่เฟย์บัม Daddy
เออทำไมนี่ไม่ได้เลยฮัลโหล daddy
<laughs> เรากำลังออกจากท่าเรือแล้วค่ะ bye bye สิงคโปร์
บ๊ายบายสิงคโปร์ บ๊ายบาย
นี่เขามาปูโซฟาให้เป็นเตียงอีกเตียงหนึ่งได้ คนนู้นหลับ แล้วนี่อะไรเนี่ย แรปไก่ พิซซ่า อะ น้ำแอปเปิ้ล ดูนะดิ